สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านนะครับ ทั้งผู้รับชมที่น่ารักที่คอยให้กำลังใจต้นอยู่แล้ว และผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้เปิดไพ่ดูดวงในหัวข้อ ก้าวหน้าแบบไม่สนใคร ก้าวหน้าแบบไม่สนใครจริงๆนะครับ ไพ่ที่ต้นสุ่มออกมา เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับว่าให้ตั้งใจทำในสิ่งที่ดีต่อไปนะครับ รักสวยรักงามเนาะทำในสิ่งที่ดีต่อไป ก้าวหน้าต่อไป อย่างมั่นคง สิ่งที่มีค่ารออยู่นะครับ มาครับ เรามา set up ไพ่กัน คุณเจออะไรมา ทำไมถึงควรก้าวหน้าต่อ ไม่ต้องไปสนใจ คุณเจออะไรมาบ้างนะครับ มีการเติบโตขึ้นนะครับ คุณมีการเจริญเติบโตขึ้น มีการพัฒนาขึ้นจากแต่ก่อนนะครับ มีการลงมือทำบางสิ่งบางอย่างแล้ว ได้ผลดี ได้ผลกำไรงอกงาม ได้ผลตอบรับดีนะครับมีการแข่งขันครับ มีการแข่งขันขึ้นนะครับ มีการแข่งขันในสิ่งที่คุณกำลังทำนะครับ ซึ่งทำให้คุณหมางใจไม่น้อยนะครับ ทำในสิ่งเดียวกัน แล้วต้องมาแข่งกันเอง นะ ใช้วิธีแบบเดียวกัน มีสินค้าแบบเดียวกัน แล้วก็วนมาเจอกัน ในตลาดลูกค้าเดียวกัน หรือ กำลังแข่งขันอยู่กับใครนะครับ บางทีไม่ได้ตั้งใจจะแข่งเนาะ แต่ว่าด้วยความที่ว่า มันอยู่ในแวดวงเดียวกันเนาะ อยู่ในตลาดเดียวกัน ต้องมาพบเจอกัน ต้องมา แข่งขัน ในผลงาน เลยต้องโชว์ศักยภาพสักหน่อยนะครับ บางท่านก็ตาม หน้าไพ่เลยว่ามัน ไม่ไหวแล้วมันต้องทะเลาะมันต้องเดือดนะครับ มันต้องลองงัดดูสักตั้งนะครับ เดี๋ยวผลงานก็พิสูจน์เองนะ ผลงานของเราอาจจะพิสูจน์เองนะครับ ได้รับการปกป้องคุ้มครอง จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้ มีเกณฑ์ที่ จะได้โชคลาภก้อนใหญ่นะครับเป็นโชคลาภก้อนใหญ่เลยนะ สิ่งที่ ผ่านมาเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนำมาซึ่ง โชคลาภก้อนใหญ่และตอนนี้ก็ได้รับการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ ขยันต่อไปนะครับ เป็นช่วงที่ต้องขยันนะครับ ทำต่อเรื่อยๆนะครับ มาถูกทางแล้วนะครับ นี่ คุณมาถูกทางแล้วคุณลงมือทำแล้วมันเห็นผลดีนะครับ อาจจะดีจนต้องแบบว่าผลงานของคุณนะดีพอที่จะ ไปแข่งขันกับ คนที่อยู่ในแวดวงเดียวกันได้เลยนะครับผลงานของคุณดีพอเด่นพอที่จะมีคู่แข่งแล้วนะครับมีคนที่ ต้อง เอาผลงานมาประชันกันแล้วนะครับ ตอนนี้ คุณนะ ได้รับการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ได้รับการ อวยพรเนาะแล้วก็เป็นช่วงที่ มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่นะครับ ให้ ทำต่อไป ให้ขยันทำต่อไปเนาะ อะไรเนี่ยแค่เช็คว่า คุณเจออะไรมาเนี่ย เหมือนเป็นคำอวยพรแบบ ทั้งอวยพรทั้ง ยังไงเลยเนี่ย ตกลงนี่อธิบายหรือว่าอวยพรกันแน่ครับเนี่ย เดี๋ยวคุณ จะชนะอุปสรรค ได้ทุกอุปสรรคเลยนะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคแบบไหน คุณผ่านฉลุยได้แน่ๆนะครับ ถามจริง นี่คือเช็คเรื่องราวที่ผ่านมาหรือเป็นคำทำนายเป็นคำอวยพรเนี่ย มา อะไรมันจะขนาดนั้นครับ คุณไม่ต้องกังวลนะ ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องแข่งขันกับใครหรือตอนนี้มีคนอยากจะแข่งกับคุณ ผลงาน จะ พิสูจน์เองนะครับเดี๋ยวผลงานจะพิสูจน์เอง ทำให้ดีรักษาคุณภาพทำให้ดีนะครับ ทำในแบบของคุณนี่แหละรักษาสุขภาพรักษาคุณภาพผลงานของคุณขยันทำต่อไปนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างแล้วก็มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภ โชคเข้าข้างคุณนะครับโชคเข้าข้างคุณจริงๆนะครับ ได้รับการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็โชคลาภก้อนใหญ่รอคุณอยู่นะครับ คุณไม่ต้องกลัวเลยอุปสรรคที่จะต้องมาแข่งขันกับใครหรือมีคู่แข่งเข้ามา ต้องมาประชันผลงานกันคุณไม่ต้องกลัว คุณมีสติปัญญา ที่จะเอาชนะได้ทุกอุปสรรคและคุณ มีพละกำลัง มากพอเหลือๆนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยนะสุขภาพแข็งแรงมากๆนะครับคุณเอาอยู่แน่ๆนะครับ ต้นถึงได้ พูดไงว่าตกลงนี่คือเช็คเรื่องราวที่ผ่านมาหรือนี่เป็นคำอวยพรเลย นะครับ มาครับ เรามาเข้าหัวข้อของเราเลยดีกว่าเนาะ ว่า ก้าวหน้าแบบไม่สนใครนะครับ ก้าวหน้าแบบไม่สนใคร เดี๋ยวความยุติธรรมจะปรากฏเองนะครับ ทำในสิ่งที่ถูกต้องต่อไปนะครับอะไรที่ถูกต้องทำนะครับ คิดดีทำดีต่อไป ไพ่ท่านพยมขึ้นมาเนี่ย คุณไม่มีสิทธิ์เลือกไปทำ สิ่งที่มันไม่ถูกต้องไม่ควรแล้วนะ ต่อให้คุณมาถูกทางยังไงคุณจะไปเทาคุณจะไปดาร์กใส่ใครไม่ได้แล้วนะ ถึง แม้ว่า โชคลาภก้อนใหญ่จะเข้าข้างคุณถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกป้องคุ้มครองคุณ ถึงทุกอย่างจะเข้าข้างคุณตอนนี้ แต่ว่าคุณจะพลาดไปทำสิ่งเทาๆไม่ได้เลยนะ คุณต้องอยู่ในทางที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับ ย้ำนะ ทางที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับทางที่ถูกต้องเท่านั้น คิดดีทำดีเท่านั้นนะครับห้ามเทา อย่าว่าแต่ dark นะครับแค่เทายังไม่ได้เลยนะครับเมื่อท่านยมขึ้นมานะครับ อันนี้คือคำเตือน ถ้าทำดีอยู่แล้วทำต่อไปนะครับ มาถูกทางแล้ว รักษาความดีไว้นะครับ โชคลาภก้อนใหญ่จริงๆโชคลาภก้อนใหญ่จริงๆใหญ่จริงต้นไม่ได้ล้อเล่น ใหญ่จริงๆครับ เป็นทรัพย์สินเป็นโชคลาภก้อนใหญ่นะครับคุณได้มาคุณจะมีความสุขมากเลยนะครับ บอกเลยนะ นี่ จะเป็นทรัพย์สิน ไม่ว่าจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะแต่คุณได้มาคุณจะมีความสุขมากๆนะครับ ซึ่งมันเป็นโชคลาภที่เป็นแนวทรัพย์สินนะครับเป็นแนวทรัพย์สินเป็นแนวสิ่งดีๆ คุณได้มาครอบครองเมื่อไหร่คุณมีความสุขมากๆเมื่อนั้นนะครับ บ้านรถ ที่ดิน หรือเป็นสิ่งที่คุณต้องการอยู่ก็ได้นะ สอดคล้องกับไพ่ท่านเท้านะครับไพ่ท่านเท้าก็คือ โชคลาภก้อนใหญ่นะครับโชคลาภก้อนใหญ่ขึ้นมาตั้งแต่ แรกแล้วว่าเนี่ยคุณจะได้โชคลาภก้อนใหญ่โชคลาภก้อนใหญ่รอคุณอยู่นะครับให้ขยันต่อไป เห็นไหม เนี่ย แล้วพอมาเข้าหัวข้อก้าวหน้าแบบไม่สนใครคุณก็ยังจะได้ โชค ได้ทรัพย์ ที่ได้มาแล้วมีความสุขมากๆอีกนะครับเป็นทรัพย์ชิ้นใหญ่นะครับ บางคนได้ชิ้นเล็กแต่มีความสุขมาก นะครับ point ของ สิ่งนี้นะครับคุณได้มาเมื่อไหร่คุณจะมีความสุขมากๆนะครับเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับคุณมากๆเลยนะครับ เอาแล้วไง เป็นไงล่ะ อย่าลืมนะอย่าลืมนะ ห้ามเทานะครับอย่าว่าแต่ dark เลยนะครับ คุณต้องอยู่ใน ทางที่ดีทางที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับ อย่าว่าแต่จะคิดไปทาง dark เทายังไม่ได้เลยนะครับ ต้องทางขาวสะอาดเท่านั้นนะครับ รักษาไว้รักษาความดีไว้ ประหยัดนะครับ ได้มาไม่ใช่ว่าจะมาหยิบจับแบบไม่คิดหน้าคิดหลังนะครับ เมื่อคุณได้ทรัพย์นี้มาคุณก็ยังต้องประหยัดอีกนะ ก้าวหน้าแบบไม่สนใครก็จริงได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ได้โชคลาภก้อนใหญ่ก็จริงแต่ ถ้าคุณไม่ประหยัดคุณจะรักษามันไว้ไม่ได้เลยนะครับ ประหยัดนะครับได้มาแล้วประหยัดนะ มีสติในการใช้นะครับ นึกว่าจะเป็นคลิปอวยพรแบบล้วนๆ ฟังนะครับ ให้รักษาความถูกต้องนี้ไว้ให้คิดดีทำดีรักษาความถูกต้องไว้นะครับแล้วคุณ จะได้รับ โชคลาภก้อนใหญ่เมื่อคุณได้รับแล้วคุณจะ มีความสุขมากๆนะครับให้คุณประหยัดไว้นะได้มาแล้วก็ประหยัดอดออมไว้นะครับเพราะว่าใช้จ่ายออกไปแบบไม่คิดนะเดี๋ยวมันจะไม่เหลือแล้วก็ จากนี้ ถ้าคุณ ได้รับทรัพย์นี้มาคุณระวังไว้ ระวังคนที่เข้ามาเพื่อผลประโยชน์นะครับเข้ามา หักหลังคุณเข้ามาขโมยเอาไอเดียของคุณขโมยผลงานของคุณ แซงทำมาเป็นมิตรแต่สุดท้ายมาแทงข้างหลังคุณ มาครับ คำอวยพรหรือคำแนะนำ ว่าจะไม่กล่าวถึงศัตรู ว่าจะไม่กล่าวถึงคนที่มาร้ายกับเราแล้วนะครับ สุดท้ายก็ต้องมาเข้าสู่โหมดเดือดปุดๆเหมือนเดิมนะครับ มาครับ โอ้โห มาทรงนี้ <laughs> มาทรงนี้ข่าวดีหรือเปล่าเนี่ย มาทรงนี้คำอวยพรข่าวดีหรือเปล่าเนี่ย ยังไง ข่าวดีจริงๆด้วยนะครับ โอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เป็นคำอวยพรนะครับ เป็นข่าวดีนะ ย้ำเตือนนะว่า คุณน่ะ กำลังจะได้รับ โชคลาภก้อนใหญ่จริงๆนะครับ นี่นะ ขอทบทวนให้คุณอีกนะ ว่าที่ผ่านมาของคุณน่ะ มาถูกทางแล้ว ถึงขนาดที่ต้อง มาวัดกันที่ผลงานแล้วเนาะเริ่มมีคู่แข่ง เริ่มต้องวัดกันด้วยผลงานแล้วนะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภก้อนใหญ่เนาะ แล้วก็ ให้ขยันต่อไปนะครับให้ขยันทำต่อไปนะ แล้ว ต่อให้มีอุปสรรค อะไรเข้ามาคุณก็แก้ได้อยู่ดีนะครับ ทีนี้ ไพ่ในหัวข้อของเราเนี่ย มาในแนวที่ดุเลยนะครับ ท่านยมบอกว่าต้อง อยู่ใน แนวคิดดีทำดีเท่านั้น ห้าม dark ห้ามเทา นะครับ แล้วคุณจะได้ โชคลาภ ก้อนใหญ่ จริงๆก็เป็นได้ทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อะเนาะแต่คุณได้มาคุณจะมีความสุขมากๆเนาะ ได้มาแล้วให้ประหยัดด้วยถ้าไม่ประหยัดมันจะหมดนะครับแล้วก็ตอนนี้ระวังคนที่เข้ามาให้ดี บางทีเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์บางทีเข้ามาเพื่อลอกผลงานบางทีเข้ามาเพื่อหักหลัง คุณนะครับ เดี๋ยวเขาได้สิ่งที่เขาอยากจะได้จากคุณไปแล้วเขาก็ เอาไปทำมาแข่งคุณนะครับ คุณระวังไว้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ไพ่สรุป3ใบนะครับ ไม่เป็นไร นะอะไรที่ดีก็ประคองไว้นะครับ ฝีมือคุณภาพผลงานของคุณ รักษาไว้นะครับไม่มีใครมาแย่งสิ่งนี้ไปจากคุณได้นะครับ และก็ในเรื่องการงานในเรื่องของความเด่นดังนะครับในเรื่องของความสำเร็จนะครับสำเร็จแน่ๆ เด่นดังแน่นอน คุณนะรู้ลึกรู้จริงในสิ่งที่คุณทำอยู่ต่อให้ คุณจะมีคู่แข่งบ้างแต่ ด้วยความที่ว่าคุณนะรู้ลึกรู้จริงนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่ คู่แข่ง แย่งไปไม่ได้นะครับ ต่อให้เขาพยายามจะ ลอกผลงานคุณนะครับเข้ามาดูเข้ามาลอกเลียนแบบผลงานคุณแต่เขาก็ไม่ได้เหมือนคุณหรอกนะครับ สิ่งที่คุณมีจริงๆสิ่งที่คุณรู้ลึกรู้จริงจริงๆมันลอกเลียนแบบกันไม่ได้นะครับ ทำได้แค่คล้ายนะครับ แล้วถามว่าคุณจะสำเร็จคุณจะเด่นคุณจะดังขึ้นไหม คุณจะสำเร็จในหน้าที่การงานที่คุณทำอยู่นะครับสิ่งที่ลงมือทำอยู่แล้วเนี่ยที่เห็นผลสำเร็จอยู่แล้วเนี่ยยิ่งจะสำเร็จยิ่งจะเด่นดังขึ้นไปอีกนะครับเจริญก้าวหน้านะครับไปในแนวทางที่สำเร็จเด่นดังยิ่งกว่าเดิมนะครับ และ ยิ่งใบสุดท้ายนี่เลยนะครับ เงินทองจะหลั่งไหลมาสู่คุณนะครับ มาถึงตรงนี้ ก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะครับ ขอกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งสำหรับการรับชมโฆษณากด Super Thanks นะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งสำหรับ ทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจนะครับกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ